สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน มาพบกับพวกเราชีวิตติดบอลอีกเช่นเคย สำหรับผลบอลเมื่อคืนนี้ก็เป็นไปตามความคาดหมาย ปารีสเป็นฝ่ายชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ รับเงินกันอีกเช่นเคย วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกห้า พวกเราชีวิตติดบอลก็จะให้แนวทางทำเงินกันอีกเช่นเคย เรามามองกันไปที่ แชมเปี้ยนชิพอังกฤษ เวลาตีสองสี่สิบห้า คู่ระหว่าง แบล็คเบิร์นโรเวอร์พบกับมิดเดิลโบ มาดูทางบ้านเจ้าบ้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์ ผลงานในช่วงหลังสุด ก็ดูไม่ดีสักเท่าไหร่ ห้านัดหลังสุดเก็บชัยได้แค่สองนัด เสมอสองนัด แพ้หนึ่งนัด แต่เป็นฝ่ายได้เปรียบจากการที่เจอกันสิบนัด เป็นฝ่ายชนะไปได้ถึงสามนัด เสมอหกนัด แพ้หนึ่งนัด และยังได้เล่นในบ้านอีก อัตราเสมอถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านทีมเยือนมิดเดิลโบ ผลงานในช่วงหลัง เล่นได้ยอดเยี่ยมมากเลย ห้านัดหลังยังไม่แพ้ใครเลย แต่ผลงานเล่นนอกบ้านดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ราคาเปิดมาเสมอไหนเสมอกัน วันนี้ขอวางไปที่เสมอเจ้าบ้าน แบล็คเบิร์นโรเวอร์ มีชัยไปกว่าครึ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ชีวิตติดบอลที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ด้วยนะครับ